สบายดีบรรยากาศยามค่ายแรงทุกคนตอนนี้ขา้าพเจ้ายนืนอยู่ที่ถนนธาตุหลวงเลขที่หนึ่งเนาะอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิศเศษบึงธาตุหลวงนั่นเองเป็นบรรยากาศยามค่ายแรงนอะนและในคลิปดีอนี้ขา้าพศเจ้าจะพาทุกคนม้าเบิงบรรยากาศและการเปลี่ยนแปลงอัปเดตความคืบหน้าในเรื่องของ,ของเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงในเดือนสิงหาปี2023นี้เนาะหลังจากที่ข้าพเจ้าได้พาทุกคานม้าเบิง สำหรับโครงการเนาะที่เพิ่นสร้างอยู่นี่ก็คือจะเป็นตึกอาคารเนาะอยู่ในส่วนทางด้านประตูโขงทีเฮาเข่ามาภายในเขตนี้จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี่เนาะสำหรับ3ตึกนี้เนาะที่เฮียงกันแมนมีความคืบหน้าในเรื่องของการก่อสร้างนี่ถือว่าไปได้หลายแล้วนอนแล้วสำหรับตึกตัวนี้เพิ่นก่นได้สร้าง สำร็จไปแลนะ้วเนาะสำหรับโค้งสร้างต่างๆและในปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในส่วนของการเรื่องประดับประดาและภายนอกนะกับภายในนั่นเองเนาะถือวด้วาเป็นการก่อสร้างที่ว่าไว้หลีดเนาะสำหรับสามอาคารนี้อาคารนี้เขาเข้ามาเนาะมาตั้งแต่ซีแยกไฟแดงพทันฮอกก็จะเห็นเลยเนาะสำหรับสามอาคารนี้เองเนาะทุกคนนี่ถนนเส้นหลักเส้ยนใหญ่ๆนี่นะเนาะเพิ่นจะใใจซื้อว่าถานน ธาตุหลวงเนาะเลขที่1น,นั่นเองเนาะที่เมื่อกี้นี่กระกลุ้งกันข้ามเนาะก็จะแมนเป็นอ้อ,อมพาพื้นที่พันใจซื่อว่าอ้อมอาศีสากลเนาะก็คือขอบเขตบริเวณนี้ในชวนนี้ก็คือได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปหลายหลายเลยทุกคนในปัจจุบันนี้ตามที่ข้าพเจ้าได้เข้ามาเห็นอยู่ในนี่อันนี้เกิดจะเป็นป้ายเนาะที่เิ่นโฆษณาในการพัฒนาในเขตนี้จะให้เป็นเท่าไรเนาะน,นี่คุปซ่ง เดี๋ยวข้าพระเจ้าจะโซเกี่ยวกับเป็นวิดีโอโปรโมทเนาะให้ดูคานนะโซต้องการว่าเป็นลักษณะแนวไหนสาหรับจุดจุดนี้นะทุกคนสําหรับจุดนี้ในในขอบเขตบริเวณนี้เนาะสูงสูงหลายเนาะสำหรับอาคารตัวนี้โครงการนี้ก็แมนยูใจกลางนครหล,ลวงไม่จันเลยเนาะ,ะตั้งอยู่ที่เมืองไซเซถานค้หลวงไม่จนันทางด้านนี้ก็จะแมนเป็นส่วนสาธารณะเนาะประกากับ เป็นโ้องแฮมเป็นคอนโดมิเนียมเราสำหรับในเขตนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิงน้ากันเนาะแล้วทัดต่อจากานั้นไปในขอบเขตนั่นก็นจะแมนเป็นห้านอาหารเลยที่มีซื้อเสียงเน,ะะนาะแลคาเรียบภาพความนิยมในตอนนี้ก็คือจะแมนห้านอาหารจุลีเนาะมีคนมาหลายข้าพเจ้ากับมาอยู่เนาะเดนิดนโดดมาเท่าน,นึงสาหรับในเขตนี้และจะพาทุกคนเนาะไปเบิงบรรยากาศภายในด้านไหนขอบเขตนี้น้ากัน ว่าเป็นเน่้ใดเนาะแล้วก็รว nice มไปถึงเขตที่มีผู้คนที่เพิ่อนอาอ่าม,ากมักมาฮิกก่กิจกรรมต่างๆนํากัดเนาะและสำหรับเส้นทางเส้นนี้เนาะก็จะเป็นเส้นทางที่อ้อมหอบอ่าสำหรับในขอบเขตของคอนโดนี้แล้วก็ต่อไปใส่บึงหาดหลวงพุ้นเนาะก็คือจะเป็นจุดที่เป็นศูนย์รวมของหลายๆคนนั้นเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปเบึงในส่วนสาธารณะนี่ นอกจากนี้นในวิดีโอถัดไปค่ะพระเจ้าจะพาทุกคนไปในส่วนสาธารณะอยู่ในเขตเขตอยู่ข่าวพระเจ้าบรจือเนาะของอเสาพุนะ่านเนาะเขตกลมรวมใส่เสีถาเนะะาะแต่ว่าในวิดีโอนี้จะพาทุกคนมาบึงบรรยากาศอยู่ในส่วนนี้ก่นอนเนาะตอนนี้ซ่องหาทางเข่าอยู่เนะาะงานซ่องหาทางเข่าอยู่นี่ อันนี้เพิ่งก็สร้างสำร็จในมาได้ดนเติบแล้วเนาะสำหรับส่วนสาธารณะอยู่นี่ในแต่ละเขตนั่นเพิ่งจะมีการสร้างส่วนสาธารณะขึ้นเนาะ,อะขออนุญาตเหยียบหน่อยนึงก็นี่ภายในเดินนี่เข้ามาวันในแล้วเนาะตอนนี้เพิ่งกลับเ,เข้ามาปั๊บปุ่งคืนแล้วเนาะหลังจากที่ได้ปะไปดนในขอบเขตนี้ ในขรอบเขียนี้ก็จะเป็นโซนของคอนโดมิเนียมที่หลายๆท่านก็นจะหูจักกันดีแล้วก็เป็นโซนที่ขับพเจ้าเคยมารีวิวเคยามาถ่ายให้ดูทานได้ครับโซนน้องกันแต่สำหรับโซนในส่วนด้านนี้เป็นกลุ่มเลยเนาะอันตัวนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มหนึ่งของในโซนของจุดนี้เนาะเดี๋ยวมะย่างเบน้างด้านนี้น้อกันโอ้มีผู้สาวเนาะ เพื่อนมาถ่ายรูปอยู่ในสวนนี้เพราะว่าทางด้านนั้นก็จะเป็นทั้งของห้านกินดื่มห้านบันเทิงเนาะในสวนธรรมดานั่นเองสวนธรงมดานน,ะาาาน,นี้อันจะมีห้านอาหารเนาะแล้วก็ห้านกินดื่มอยู่ในในฝั่งทางด้านก็จะมีอีกหลายๆจุดเส้นกันเนาะ ทางด้านหน้าล้วก็จะมีมาอยู่แล้วเนาะมีอ่าคนที่มาเซาอยู่ในยูนไนฮะเนาะมันมันจะมีเป็นเขาเา้าจะแบ่งกันเป็นตึกเป็นโซนคือกัน้วกาจะมีผู้คนที่เข้ามาอยู่แล้วก็จะมีปีนห้องแฮมน้ำเนาะในส่วนนี้อันนี้ก็คือจะเป็นสภาพแวดล้อมโดยรวมเนาะของส่วนสาธรารณะอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงทัาหลวงเนาะแต่ว่าที่ทุกคนเห็นนั่นเนาะอ่าในส่วนทางด้านนั่นเพื่อนจะเอื่อนว่าเป็นโครงการ ศูนย์การคุ้มครองบ่อริหารบึงทาดหลวงเนาะนครหอลวงเวงจันทอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการคุ้มครองนัดอีกเนาะในในส่วนทางบางอันนะพิ่นก็นสร้างแล้วเราเพิ่็จะมีเข้ามาในในการเปิดตลาดของเพินนะ่นอะหากเปิดไปว่างไดนนิดนึนงเนาะที่เห็นข่าวอยู่ในส่วนทางด้านที่ยางไก่มาต่อก่อนที่จะเปิดคลิปนั่นเดี๋ยวจะพาทุกคนยยากมาบึงในส่วนนี้เด้อนี่ที่ขาพเจ้าว่าเป็น้นาทอาหารเนาะ บรรยากาศยามคายแรงมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกรนะ์แนล่รถก็ค่อนข้างว่าจะหลายแล้วก็เป็นเส้นทางที่หลายคนจะนําไส้กันเนาะออกมาเข้าในตัวเมืองแล้วก็ออกไปในเขตนวลไหวต่างๆเขาจะจะไส้กันในเส้นทางเส้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยางม,มาเบิงในส่วนของด้านนี้ค่อนข้างว่าจะก่วงเนาะ แต่ว่าในเนื้อทีของเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงท่าหลวงนี่ก็จะน้อยกลัวเขตกล่มรวมไซเซธานเนาะเขตกลุ่มรวมไซเซธานั้นจะใหญ่กลัวแล้วการพัฒนาอยู่ในจุดนั่นก็จะไปไกลกลัวในจุดนี้เนาะและกระทั่งที่เขตนี้เนาะแมนเป็นเขตทีเลิมลืมของโครงการก่อนมูเนาะก่อนหลายๆเขตอ,อยู่ในโจโปราเฮาแต่ว่าเขตทีมีการพัฒนาไว้แล้วก็ มีความเป็นแปลงไปไว้เนาะก็จัมแนสเขตทุกอย่เนาะเมืองต้นเพ่งทางอ่ะสามเหลี่ยมทองคำคเนาะอันนี้จะเป็นเพียงการให้ทุกท่านเนาะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อัปเดตกันเปลี่ยนแปลงเนาะของในเขตดังกล่าวนี่ในในปัจจุบันนี่ว่าเป็นอะไรนั่นเองท่ทานเอาเข้าไปในจุดนี้นก็จะมแมนเข้าไปในอ,องแรม าจะแมนเข้าไปในคอนโดเนาะสำหรับเสน้นทางเส้นนี้ในนี่น,น,นี่จุดนี้ก็จะเปลี่ยนกว้างเลยนี่เป็นร้านจอดรถแลดนะ้วเดือนจอด,ดตรถถัดต่อไปก็จะแมนเป็นห้างอาหารมีเดอร์พิซซ่ามีห้างอาหารชุรีแล้วก็มีหลายๆห้านเนาะห้างอาหารต่างประเทศเนาะนีก็มีเส้นก้า โครงการศูนย์การคุ้มครองบริหารบึงทาตหลวงตั้งอยู่ใจกลางนครหลวงเวีงจันท์ขอบเขตของโครงการทิศตะวันตกเริ่มจากถนนไซส,สมุญทิศตะวันออกจนหอดถนน่อกแกว้วทิศเหนือและทิศใต้จนหอดเขตของนำ้ำถนนใหญ่ทาดหลวงเป็นถนนลักของตัวเมืองได้ตัดผ่านกลางของโครงการโครงการมีระยะห่างจากห้องวการปกครองนครหลวงเวีงจันท์และสำนักงานนายกรัฐมนตรี2กิโลเมตรห่างจากสนามบินสากล6กกิโลเมตร โครงการได้หมุนใส้แนวคิดในการออกแบบวางแผ่นผังพผ拉สวังของคนจีนในสมัยก่อนมานำใส้เขาในการออกแบบวางผังของโครงการ โครงการนี้ได้ถือเอาถนนใหญ่ท่าหลวงเป็นแกนหลักจึงได้แบ่งตอนดินโครงการออกเป็น2ตอนคือตอนดินเบื้องเหนือและตอนดินเบื้องใต้ระบบเส้นทางที่เป็นผู้แบ,บตานางได้แบ่งตอนดินออกเป็นเก้าตอนดินและมีเก้ากุมอาคารประกอบอยู่ในนั้นมีลักษณะเลียงระดับและเป็นระเบียบเรียบห้อยสามารถตอบสนองซึ่งกันและกันเพื่อให้กลายเป็นกุมอาคารที่มีความสามารถในการนำใส่ยางหลากหลายอยู่ในเขตนี้ นั้นอยู่สองฝัา่งทางของถนนใหญ่ทัดหลวงได้ออกแบบให้มีทางเข้าออกหลายบอลเพื่อเป็นทางเข้าออกสําหรับตอนดินเบื้องเหนือและเบื้องใต้เหตให้มีเนื้อที่เขตเขียวเพิ่มหลายขึ้นประกอบเป็นส่วนสีเขียวของตัวเมืองเริ่มจากส่วนสีเขียวขึ้นไปทางทิศเหนือโดยผ่านสะพานสองบอลของถนนภาคกลางสามารถไปถึงเขตที่พักอาศัยอยู่ทางทิศเหนือสุดได้อย่างสะดวก จากถนนบโอแก้วและถนนไซสมบุญมี3เส้นทางเพื่อไปถึงทางเข้าออกของตึกอาคารสำนักงานห้องการใดมีความสมเหตุสมผลและว่องไวระบบตานางเส้นทางคมนคมถึงหนาดินมีการแบ่งเขต แลยในทุกๆมือเนาะก็จะมีผู้คนเพิินมาฮี่กิจกรรมเล่นออกกาลังกายอยู่ในบริเวณนี้ก็จะหลายแบบนี้เลยเนาะรถก็จะจอดหลยเลยในจุดนี้เาก็จะสามารถเอารถมาฝากหรือว่าเฮาจะขับรถไปเลยก็ได้เนาะสําหรับอยู่ภายดาในานี่หลายประมาณนี้แหละทุกคนหลายๆเลยเนาะหลายคนก็จะมาเล่นสำหรับอยู่ในเส้นทางเส้นนี้มันจะมีเส้นทางจะแมนยูสองเส้นเนาะมีเส้นทางวงไหน ในจุดนี้ก็จะเจอิ้อนว่าเป็นเสนนทางวงไหนนําเพิ่นก็จะปลูกเป็นกกพ้าใส่และในปัจจุบันนี้เนาะกกพ้าก็ใหญ่แล้วแลวก็ติดส้างคอนสวยงามเนาะตอนนี้ก็แมนเป็นบรรยากาศา6โมงแลง้งไปแล้วเนาะหลายๆทางก็จะกลับบ้านในการที่หลายๆคนเริ่มมากตั้งแต่5โมงเนาะเป็นโมงเลกเวียกแล้วขาเจ้กจาก็จะพากันมาแบบนี้เลยเอาก็สามารถมาจอดรถ แล้วจากนั้นก็สามารถสก,กร,รมรวมกันได้ก็คือส่วนใหญ่เนาะค่ะเจ้าก็จะมาฮีโรทีปหรือว่าจะมาแลีนอยู่ในจุดนี้ส่วนใหญ่ที่เห็นนี่ก็จะแมนเปลี่ยนซาวนะเขาหลงมิจฉาเของเฮานี่เองเนาะคนที่อยู่ใกล้นี่แล้วก็อยู่ไกลเนี่ย้วก็บ,บวกกับในปัจจุบันนี้เนาะอยู่นะเขาหลงมิจยากับมีส่วนสาธารณะค่อนข้างว่าจะมีหลายจุดเส้นกันบพราะมีเฉพาะตั้งแต่จุดนี้เนาะก็มีอยู่ที่เดินท่านหลวงแคมของอังสิส่วนสาธารณวัน,ยยน่ว่ใยญ่ๆเนาะ บรรยากาศยามคายแรงเนาะแท้จริงแล้วอา,อากาศดีเลยทุกคนสองมื้อแล้วน од, ้องชีเห็นฟ้าแดดเนื่นองจากทีระยะที่ผ่านมาเนาะฝนกระตกติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันแล้วในตอนนี้แดดออกแล้วเนาะหลายพื้นที่ทีทมีน้นําท่วมเนาะคือที่ทุกคนได้เห็นข่าวนั่นก็จะแห่งแล้วเนาะสำหรับน้ำนั่นในปัจจุบันนี่คนหลายในตอนแรงแบบนี้บึงแล้วก็คือคนบ่หลายเนาะแท้จริงแล้วหลายเนาะเพราะว่ามันก้วงเนาะ มันเป็นเดินเป็นสินท้างที่ว่ากว้างขวางแล้วก็เป็นสินท้างที่มีหลายเขตหลายบอลเดย์เนาะจุดนี้คว็จะปลูกเป็นกุ้งข้าวใส่เนาะแต่ว่าสินท้างขอบนอกคก็จะแมนปลูกเป็นกกสะฝั่งแดงใส่เนาะเป็นประมาณนี้เลยผู้ใดที่มักสุขภาพหักสุขภาพเนาะมักในเรื่องของการแล่นเอาได้ทีเลยเนาะแล่นเต็มที่เลยแล่น หนึ่งหอบนี้ก็ถือได้ว่าเมื่อยแล้วเนาะเพราะว่าในเขตนี้แตกอนเนาะสำหรับบึงท่านหลวงทีพิพยังบทรนได้เข้ามาเริ่มเป็นโครงการนี่แต่กอนมันก็จะเป็นบึงน้ำเนาะเป็นบึงน้ำแล้วก็เป็นบึงที่มีขี้ตมนั่นแหละก็คือคือจุดที่ต่างๆเนาะที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เนาะบอนที่เปลี่ยนปลาหญ้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนั้นะมีหลายๆอย่างเนาะก็เป็นบอนหนึ่งที่ค่อนข้างว่าจะเปื่อน ในระดับหนึ่งในแต่ก่อนเนาะที่เพื่อนยังบระธานได้เข้ามาพัฒนาอ่าอยู่อยู่ในเขตนี้เนาะในการพัฒนาของเพื่อนี่ก็ดชิปกาปีแล้วเนาะในจุดนี้แล้วการสัมปทานของเพื่อนเกิดแมนเก้าสิบเก้าเก้าสิบก็ปีเนาะสำหรับในเขตสกิทพิเศษ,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 ษพื่นทัดหลวงนี่เ,เพื่อนกิดประเมินเอาไว้ว่าการก่อสร้างของเพื่อนกิดจะเป็นไส้เวลาอยู่เสกว่าปีเนาะสองพันสามสิบเนาะจะให้สำ็จในเรื่องของโอกาสต่างๆแต่ว่า ไปเบิงในรูปแบบโคง้งของเพิ่นเนาะที่เพิ่นได้เผยแร่เห็นุนั้นเนาะก็คือได้ว่ายังหลายเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ที่จะให้ออกมาในรูแบบที่เพื่อนกำหนดเอาไว้เห็นเนาะสำหรับในปัจจุบันนี่ยอ,ยออกมาเมืองเส้นทางเส้นนี้เนาะนี่ออกมาได้หลายเส้นทางเส้ซนจอดด้วยกันอ,อ,อบอสปอร์ต้งเตในจุดนั้นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปฟังทางด้านนู้นทางด้านนั้นก็จะมีเป็นอ,อาคารจุดหนึ่งเนาะมีสามอาคารด้วยกันกำลังสร้าง ฮ่าอ้อมหอมเลยถ้าว่าสวยก็นี่หน่อยนึงเนาะก็จะเห็นเนาะมันก็จะบ่มืดขนาดนี้ก็จะแจ้งแน่น้อยนึงอันนี้ก็จวินตุกดิแล,ะละ้วล่ะคันวาแล้วก็ได้เนาะในจุดในจุดนี้อันนี้ก็จะเป็นเป็นกุกสะบางแหงนี่เนาะเส้นทางเส้นนี้ตอนที่มันออกดอกแมันงามหลายผ่านสำหรับในเขตนี้ สิ่งที่พิ้นเฮ้ังไปสําเร็จแล้วนั่นก็จะแมนเป็นเส้นทางนี่แหละทุกคนเส้นทางแล้วกับพื้นฐานของรางเกีียวกันกับวางโซลประธานนะวางทอระบายาน้ำแต่ละจุดแต่ละ,อะบอน,นั่นแล้วก็รวมถึงเส้นทางอ,อ้อมอนี่ถือได้ว่าสําเร็จแล,รรแล้วลบวกกับในปัจจุบันนี้เนาะก็จะมีหลายๆโงการเนาะที่พิ่นกําลังสร้างอยู่กํกำลังจะเกิดขึ้น ฟ้ายามค่้ายแรงเนาะจุดนี้อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งโครงการแล้วถนนเตละพร้อมแต่ละซอยนี่เนาะพนกีนจะใส่ชื่อในของแต่ละแของเนอะอาจจะมีถนนไซส์ซนะุนบูนเนาะถนนบอแก้วบถนนจังตา้าถนนเว้งจัดบอจังสีเนาะที่เปิดใส่อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งอาคารที่อยู่ในจุดนี้ที่สร้างอยู่นี่เนาะคือได้ว่าพร้อมกันเนาะ้าข้าพเจ้าจื้อบพิษ อาคารที่เพิ่นสร้างอยู่ตัวนี้ละแมนพ้อมก,กันครับตัวที่ทางด้านหน้าเนาะที่อัยนไยมาก่อนหน้านี้ที่ดูคนเห็นนี้เนาะอันนี้ก็คือกันก็ถือได้ว่าถ่าบึงโดยทั่วไปแล้วเนาะการก็สร้าง,งเพิ่นก็แมนสาเร็จไปแล้วในหลายส่วนเติบละเนาะหลายเปอร์เซ็นต์ละาการคางว่าจะดีเนาะ กลับมาฮอนแล้วแต่ว่ายังยังเสื้อโบอได้เนาะแต่ยังบ่ฮันได้วิตหน้าฝนของโวบลาฮอดเชื่อแต่ว่ามอแก่การท่องเที่ยวบอกัมอเช่นการทาว่าท่านใดจะมาหลินมาเที่ยวกับมาได้เนาะมาในระยะนี้แหละทุกคนมาเที่ยวในบ้านเฮาเนาะทาว่าท่านใดอยากจะเดินทางมาสะดวกสบายในตอนนี้เนาะด้ข่าวว่าเพิ่นมีการเปิดสายการบินเพิ่มเติมอีแล้วเนาะสำหรับะระหว่างลาวกับไทยนี่เป็น สายการบินสีม่วงเนาะใช้แอร์ไลน์บอกชีพิ่นหากระเปิดไปก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเนะเาะเพื่อห้องฮับผู้คน,นที่จะเดินทางเข้ามาลาวลาวไปไทยไทยมาลาวนั่นเองเป็นถนนเส้นลักเนาะถนนเส้นนี้อีเอินว่าถนนถนนทาตหลวงหมายเลขหนึ่งเนาะสําหรับถนนเส้นนี้ อากาศในช่องตอนแรงเนาะว่าจะถ่ายภาพมุมสูงไห้รูทานได้ครับสมกันเนาะบอทนันสําเนาะําก่อนตอนนี้ฮันละแม่นทายกับเเห็นอย่างร้รเนาะ,ะมันมืดแล้วต้องแม่นอากาศอยู่ประมาณห้าโมงนะพอดีงามตอนนี้คันทายก็มืดเลยเนาะเรเห็นอย่างแล้วทา้านหน้าที่จะออกไป คนก็มาไล่ละพูดเนาะห้าอาหารเหรียญกันสับลาบเนาะหางร้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนในจุดนี้อ่าท่านไหนที่มาเที่ยวลาวเนาะมาเที่ยวนครเขาหลวงไม่จานอยากจะมาสัมผัสห้านทิห้านเบียรนะ์เนาะแถวนี้ก็จะมีวัยรุ่นวัยรุ่นลาวค่อนข้างว่าจะมาหลายได้มาเที่ยวอยู่จุดนี้เนาะในเขตในจุดนี้นี่เราทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นภาพบรรยากาศในบางส่วนนะที่ให้ทุกท่านได้รับชมกัน อยู่ในเขตสกษษษษษิจพิเศษบึงท่านหลวงลเดี๋ยวเขตพัฒนาบึงเขตเฉพาะบึงท่านหลวงนั่นเองเนาะในปี2003เดือนสิงหาห็น้ว่ามีหลายๆจุดหลายๆอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปและในวิดีโอหน้าเราจะน้อมาทุกคนไปบึงแล้วก็ไปอัปเดตในของเขตไหนตืมมาฝากทุกคนที่ตามต่อในวิดีโอทันไปเด้อสําหรับวิดีโอนี้ก็จะขออนุญาตเราจบไปเพียงเท่านี้กันก่อนเอาไว้พ่อกันใหม่ในวิดีโอทันไป ขอขอบใจทุกท่านนะที่เข้ามาสมและติดตามขอขอบใจทุกกำามน้อยใจและก็ขอขอบใจทุกไรขอขอบใจทุกเซนเนาะ